เรื่องของการมีส่วนร่วมนะคะในกลุ่มนั้นเนี่ยเราได้พูดคุยกันแล้วก็ มีความคิดเห็นนะคะในเรื่องของสามประเด็นนะคะก็คือร่วมคิดนะคะร่วม ร่วมออกกติกาสังคมนะคะแล้วก็ร่วมตรวจสอบนะคะแต่ส่วนที่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือร่วมคิดนะคะ กิจกรรมทุกกิจกรรมโครงการทุกโครงการนะคะ ถ้าเราไม่คิดก่อน การคิดอย่าคิดคนเดียว
อืม
นะคะต้องมีส่วนร่วมในหลายภาคส่วนเพราะการคิดเมื่อเราทำคิดแล้วแล้วทำมันจะช่วยลดนะคะลดอะไรบ้างลด ลดเวลาลดยังไงไม่ไม่ต้องมีคนช่วยกันคิดลดเวลาสามารถที่จะทำกิจกรรมนั้นๆเนี่ยให้ดำเนินไปด้วยดี
อืม
อันที่สองลดงบประมาณนะคะลดการสูญเสียงบประมาณเพราะว่าเมื่อเราคิดด้วยกันแล้วแสดงว่าเป็นความต้องการของคนส่วนใหญ่นะคะการทำอะไรก็จะได้เกิดประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ด้วยนะคะถ้าคิดคนเดียวก็จะได้ประโยชน์คนเดียวนะคะ
อืม อืม
ร่วมนะคะประเด็นที่ประเด็นของเราประเด็นที่สองก็คือการมีส่วนร่วมในเรื่องการตรวจสอบนะคะเราต้องมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนนะคะทั้งท้องถิ่นและทั้งประเทศนะคะระดับประเทศระดับท้องถิ่นนะคะเพื่อลดการทุจริตนะคะแล้วก็ลดการโกงใช่ไหมคะเมื่อมีการตรวจสอบเนี่ยการโกงก็จะลดน้อยลงนะคะเพราะเห็นว่าคนเนี่ยเข้ามาตรวจสอบแล้วทำอะไรก็ต้อง ระวังตัวไว้บ้างนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมในการตรวจสอบเรื่องการใช้งบประมาณของท้องถิ่นท้องถิ่นเนี่ยใช้งบประมาณแบบไหนนะคะควรจะให้ประชาชนได้มีส่วนรับรู้นะคะแล้วทำอย่างโปร่งใสนะคะแล้วก็การตรวจสอบในเรื่องของการ ควบคุมงบประมาณเช่นการคุณทำถนนเนี่ยงบประมาณเท่านี้ทำถนนได้เท่าไหร่นะคะแล้วต้องให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมก็คือให้ไปรู้ว่าคุณทำไปเท่านี้จริงๆแล้วคุณทำไปเท่าไหร่
โอเค
ควรงบประมาณเท่านี้ควรจะได้ถนนสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะอาจจะมากกว่า
คือ คือให้มีการตรวจสอบแต่ถ้าตรวจสอบอย่างไร
ค่ะ
ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลไปคุยกัน
อ่า ค่ะ
โอเคเห็นด้วยไหมครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนอีกข้อหนึ่ง ให้ประชาชนประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แค่นั้นเหรอ
ค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปมีส่วนร่วม
เพราะอะไร เพราะอะไรยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยให้ประชาชนเข้าไป
โอเค
สุดท้ายนะคะที่พวกเราช่วยกันคิดนะคะก็คือร่วมกันออก กติกาสังคม
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นระดับพื้นฐานก็คืออบต.หรือเทศบาลก็ตามนะคะจนกระทั่งถึงระดับประเทศ มีกฎหมายหรือกติกาสังคมหลายๆอย่างที่พวกเราไม่ได้คิดแต พวกเราต้องตกอยู่ภายใต้สิ่งนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามขอให้พวกเราได้มีโอกาสได้ร่วมคิดในกฎกติกาของสังคมด้วยค่ะ
โอเคได้ไหม โอเคใช่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวนีคำอ่อนค่ะตัวแทนสีน้ำเงินค่ะ พูดหัวข้อภาวะผู้นำนะคะการตรวจสอบภาวะผู้นำเบื้องต้นนะคะต้องมี หนึ่งให้กกตตรวจสอบได้ค่ะที่เราเป็นผู้นำนะคะมีแผนภาพแนะนำตัวผู้นำต้องมีสภาพจิตใจ ที่พัฒนาจิตใจตนเองและพัฒนาตนด้วยค่ะ และก็ไม่ไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่เกี่ยวข้องเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจสีเทาหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องเพื่อเอื้อประโยชน์แก่ แก่พวกพ้องเครือญาติค่ะ ใครใครที่จะเป็นผู้แนะนำตัวผู้นำเองนะคะกกตต้องตรวจสอบได้ผู้นำมีพื้นฐานจิตใจที่ดีค่ะ ประชาชนประชาชนเข้าร่วมและให้มีโรงเรียนผู้นำ
เมื่อกี้นี้ก็มีโรงเรียนพลเมืองอันนี้โรงเรียนผู้นำโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
หลักสูตร ค่ะ อันนี้มีโรงเรียนผู้นำเลยค่ะ
ครับ
มีหลักสูตรโรงเรียนผู้นำหลักสูตรปกติของสถาบันการศึกษาให้เยาวชนผ่านหลักสูตรของผู้นำที่จะเป็นนักการเมืองที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ เรามีส่วนช่วยอย่างไรคะเรามีส่วนช่วยในการให้ข้อมูลที่แท้จริงกับ กับกกต การเห็น แจ้งเหตุทุจริตให้กับกกตรับทราบเพราะเราเป็นคนในพื้นที่ย่อมรู้ดีว่า และก็พัฒนาตนเองกล้าตรวจสอบชวนชุมชนให้เรียนรู้ร่วมในการตรวจสอบให้รู้ข้อระเบียบกฎหมายทำหน้าที่สื่อสื่อสารข่าวให้สปชทราบและให้ความเป็นกลางค่ะ
โอเค เชิญต่อเลย
ค่ะ ผู้นำผู้ผู้นำเคารพกติกาได้อย่างไรคะเจ้าหน้าที่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย
เดี๋ยวก่อนขึ้นอีกข้อแล้วบางคนก็ผิดทำผิดไม่ได้
ผู้ออกกฎหมายให้เข้มแข็ง
ผู้นำเคารพกติกานี่ขึ้นอีกข้อแล้ว
ผู้นำเคารพกฎหมาย ผู้นำที่เคารพกฎหมายนะคะต้องใช้กฎหมายมาตรฐานเดียวกัน หน้าที่บังคับกฎหมาย ให้เป็นมาตรฐานเดียวกับผู้ที่อย่างผู้นำต้องใช้หนึ่งมาตรฐานประชาชนหนึ่งมาตรฐาน
ต้องไม่มี
ต้องไม่มีสองมาตรฐาน
สองมาตรฐานหรือสามมาตรฐานโอเค
ค่ะ หน่วยงานตรวจสอบต้องมีตปชเข้าประชาชนเข้าร่วมมีศาลถอดถอนนักการเมือง ประชาชนมีส่วนร่วมถอดถอนด้วยค่ะ เราไม่ทำผิดเสียเองเป็นผู้ช่วยให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์เสนอรายชื่อ จำนวน ขอให้ถอดถอนโดยตรงค่ะประมาณห้าร้อยประมาณ ห้าพัน คน
นี่ลดลงมานะสปชนะเดิมห้าหมื่นเหลือสองหมื่นหมื่นหนึ่งเหลือห้าพันนี่ถอดถอนได้เลยนะ
จาก เหลือพัน โดยประชาชนค่ะ
จะได้ถอดถอนกันสรุปโอเค
ต้องรู้กฎหมายด้วยนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ ลงจริยธรรมของผู้นำนะคะ มีโรงเรียนผู้นำ
สอนจริยธรรมด้วย
สอนจริยธรรม และผู้นำต้องอยู่ในวาระไม่เกินสี่ปี หน่วยราชการทุกหน่วยต้องชี้แจงรายละเอียดโครงการ โครงการต่างๆ งบประมาณรายละเอียดของโครงการที่เข้าไปให้เป็นมีประชาชนเข้ามีส่วนร่วมทุกครั้งด้วยค่ะ
อือฮึ
เราเราต้องเข้าร่วมในทุกโอกาส เราต้องตรวจสอบโครงการได้ทุกโครงการค่ะ
ดีมาก โอเค โอ้โหงาน
ไม่เป็นเจ้าของธุรกิจ ประชาชนเข้าร่วมตรวจสอบ ให้มีศาลเฉพาะ สำหรับตัดสินนักการเมืองที่ทำผิดเลยนะคะ
โอ้ เอามีอยู่แล้วนี่
ให้มีศาลโดยเฉพาะ
ไม่มีอ๋อมีศาลโดยเฉพาะ
เข้าร่วมเป็นผู้ตรวจสอบประชาชนมีสิทธิ์เข้าร่วมตรวจสอบค่ะ